สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผมวันนี้พบกับผมลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับคลิปนี้ผมจะนำคลิปการเล่นสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมสักหนึ่งคลิปครับหลังจากที่ มาทำคลิปแบบว่ามีสาระกันอยู่ต่อเนื่องครับเพราะว่ามีการอัปเดตใหม่เนาะไม่ค่อยได้เล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยวันนี้เรามาคลายเครียดกันนิดนึงครับกับการเล่นฮะคลิปนี้บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับมันเป็นผลต่อเนื่องมาจากความใจร้อนทุกคนนะครับมันเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเลยนะแบบ เป็นตัวอย่างครับของความใจร้อนผมมันเล่นสายบูอยู่แล้วได้มาแล้วหนึ่งคิวครับ แต่เผอิญว่าคลิปนี้ฮะ มันไม่เป็นอย่างที่คิดทุกคนเพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นปักหลักเหนียวแน่นครับ และผมเองนั้นพยายามเจาะ เรียบร้อยฮะแตกไปหนึ่งตัวแล้วครับผมนี่ฮะเพื่อนๆดูให้ดีครับ ศัตรูนั้นทีมศัตรูนั้นวางแผนมาอย่างดีฮะ นะครับยืนตำแหน่งดีมากครับแต่ผมนั้นมีความดื้อรั้นทุกคน เออมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวเองอยู่แล้วฮะนี่ครับ พยายามจะเจาะด่านหน้าคู่ต่อสู้เข้าไปให้ได้ครับเพราะว่ามั่นใจในอ่าเขาเรียกว่ามั่นใจสูงอะนี่ครับโอ้โหแล้วก็แตกครับ ในช่วงเวลาในช่วงระยะเวลาต้นเกมเนี่ยผมเสียหุ่นไปอย่างรวดเร็วครับ ถึง สองสาม ตัวกันเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบอื้อหือ น่าเสียดายครับนี่ครับนี่เป็นตัวที่สามของผมแล้วครับนำเจ้าเซราฟลงมาครับหวังว่าจะเจาะกำแพงด่านหน้าคู่ต่อสู้ให้ได้ครับ อะไรประมาณนั้นครับ ประมาณว่าไปเดี่ยวเลยนะไม่ได้ดูเลยว่าทีมนั้นบุกหรือไม่บุกหรือว่าทีมนั้นแคมป์ยังไงกันแล้วแต่นะครับ มันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะทุกคนก็เลยนำมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมครับนี่ฮะ อื้อหือใจร้อนวอนตายนั่นเองครับ ยังวอนอยู่ครับผมยังวอนอยากที่จะเข้าไปบุกครับ เสียหุ่นไปแล้วสองตัวครับเสียเจ้าเนเธอร์แล้วก็ เจ้ามาไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่หุ่น สามตัวครับกับไททันอีกหนึ่งตัวฮะ นี่ครับอือหือพอลงพื้นครับในจังหวะที่อ่อนแตกอีกแล้วทุกคน นี่ฮะ สังเกตการยืนให้ดีครับเขาจะยืนแนวหน้าเนี่ยสามตัวครับ แล้วก็แนวหลังสองตัวครับ โอ้โหแล้วก็มีแยกมาทางซ้ายมืออีกหนึ่งตัวซึ่งตัวแยกนั้นไม่ได้ทำร้ายเรานะครับ แต่ไอตัวที่อยู่เกาะเหนียวแน่นครับ พอยิ่งเล่นไปเนี่ยความรู้สึกของเราก็เหมือนกับว่าเราก็อยากจะทำลายกำแพงให้ได้อะไรประมาณนี้ครับ นะ โอ้โหแต่ผลที่ตอบ กลับมานั้นไม่ได้เป็นผลดีเลยครับพอตอนนี้ทีมโดนนำครับ เป็นอะไรที่ แต่ก็ยังไม่ไกลครับห้าต่อเจ็ดนะ นี่ครับผมนำไททันลงมาครับเจ้าอีเทอร์ แล้วโดนป้อมมายิงครับด้านซ้ายฮะ โอ้โห นี่ครับยังครับยังไม่รู้สึกอะไรครับยังจะบุกเข้าไปทางทางทิศเดิมต่อครับ นี่แหละครับผมเขาเรียกว่า <laughs> ไม่รู้จักปรับเปลี่ยนนะทุกคนไปยึดติดกับความรู้สึกตัวเองมากเกินไปนะไม่ปรับเปลี่ยนตามเกมครับ ยิงครับ นี่ฮะแล้วโดนครับโอ้โหโดนทีเนี่ย โดนแต่ละชุดนี่เลือดลดลงไปเยอะครับ ความแข็งแกร่งของหุ่นนั้นแทบจะช่วยอะไรไม่ได้ครับนี่เธอใกล้ตาโอ้โหแล้วนี่ครับ โอ้โหเห็นไหมฮะ คู่ต่อสู้นั้นยังยืนแผนเดิมครับใช้แนวหน้า สามถึงสี่ ตัว โอ้โห นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายเพิ่งมาคิดได้ครับว่าต้องใช้ตัวนี้ครับ พยายามล้วงนะครับ ใช้พยายามล้วงเข้าไปครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะทุกคนโอ้โหเล่นแล้วแบบ เกมนี้นี่แทบจะถอดใจเลยนะครับผม เพราะว่าตัวเองนั้นตายไปเยอะมากครับเสียหุ่น ไปอย่างรวดเร็วครับ ในระยะเวลายังไม่ถึงสี่นาที นะครับประมาณสี่นาทีกว่าห้านาทีนี่ เสียหุ่นไปเยอะครับ นะ โอ้โห ต้องระวังตัวกันเลยทีเดียวตอนนี้ผมใช้แองเกิลครับ นะโดน nerf ไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานได้นะครับ ลองมาเล่นดูครับ ปกติจะยังไม่ค่อยได้ใช้แองเกิลนะใช้ตัวอื่นครับ โชคดีที่ติดแองเกิลมาครับเดี๋ยวเราไปล้วงข้างหลังกันครับผมนี่ฮะ นะครับเพราะผมเคยใช้แผนล้วงหลังมาก่อนครับนี่ศัตรูไม่รู้ตัวครับเจ้าเมนเดอร์ตัวนี้ยังไม่รู้ว่าผมอยู่ด้านหลังครับ เข้าไปซัดซัดก่อนเลยครับตัวสายฮิวฮะเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้นั้น ฮิวเลือดขึ้นมาได้ครับ อือหือโดนยานแม่ครับโอ้โหหนืดเข้าไปอีกครับ แผนนี้ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับแต่ก็ยังลุยต่อฮะตรงนี้ใกล้ตายครับเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิว และที่สำคัญครับเน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยนะ นี่ครับ ตอนยิงอะไรนะตอนที่เรายิงไม่ได้คิวครับโอ้โหแล้วตอนนี้ได้ double kill ครับสามารถเก็บตัว support ได้แล้วโอ้โหแล้วโดนลุมยิงครับ เรียบร้อยเลย ก็ตีตื้นขึ้นมาได้นิดนึงครับผม ได้มาสองตัวครับตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว เจ้าเฟนเลียของผมครับโอ้โห นี่แหละฮะเกือบจะเป็นอุทาหรณ์น่าเศร้าครับ เขาเรียกว่ามีความดื้อรั้น นะครับดื้อรั้น บุกเข้าไปซึ่งซึ่งหน้าครับคู่ต่อสู้นี่หนาแน่นครับจนทำให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้เท่ากับว่าตอนนี้ผมเสียหุ่นอีกไม่ได้แล้วนะครับผมตัวสุดท้ายกันแล้วครับ ต้องพยายามพลิกเกมฮะตอนนี้เพื่อนเราก็บุกอย่างหนักเหมือนกันครับ นี่ฮะถ้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมผมเองก็คงจะ เขาเรียกได้ว่าอาจจะเหลือหุ่นเยอะกว่านี้ไม่ได้ดูตั้งแต่ทีแรกครับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้บุกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพื่อนแคมป์ก่อนนะครับแล้วเดินไล่บุกที่หลังฮะนี่ฮะโอ้โหเอาวาเลนเชอร์ครับ เอาวาเลนเชอร์หรือวาเลนเช่ของเรานั่นเองครับก็ยังแรงอยู่ครับใช้งานได้ฮะถึงจะลดอัตราเขาเรียกอะไรลดวงที่ ลดวงรัศมีลงไปครับแต่ก็ยังใช้งานได้ฮะยิงไปก็เป็นแตกกันเลยทีเดียว อืมเอามาเพื่อนเดี๋ยวผมแทงให้ครับ นะตัดสินใจครับเป็นตัวแทงครับแล้วเดินลุยฮะ ให้เพื่อนนั้นทำ damage ครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อนยิงใส่กระจายครับอีดิบัตตัวนี้ฮะ ติดอวาเลนเช่มานี่ได้ผลครับ นี่ครับอือหือสอยล่วงกันละนาวเลยครับ หลายต่อครับเพื่อน ตอนนี้สถานการณ์นั้นสูสีคู่ขี้กันอย่างมากครับโอ้โหโดนยันแม่แตกเลย โดนยิงแล้วผมนี่เจอลูชดอฮะ ไททันครับ ยิงครับผม เราต้องทำหน้าที่แทงให้ดีที่สุดครับแบบนี้ฮะ แล้วก็กดยันแม่ลงไปเลยครับผม ให้มันรู้ไปสิว่าจะทนไหวครับโอ้โหลูชดอโดด ดิ่งมาแล้วครับ ดิ่งเข้ามาแล้วครับผมแล้วผมก็โดนยันแม่โอ้โหนี่ครับ ลูชดอโดดใส่ผมครับกระเด็นติดกำแพงฮะโอ้โหดีนะกำแพงไม่มีผลต่อ damage ไม่งั้นแล้วก็ หลังหักแน่นอนครับแต่ก็ยังยิงยิงอยู่ได้ครับนี่ฮะ ยังมีความถึกครับเป็นเลียครับผมยิงฮะยังไงลูชดอ เรียบร้อยครับได้ไทสเลเยอร์มาครับโอ้โหมือไม้สั่นกันเลยทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มพลิกสถานการณ์ฮะ ตอนนี้แต้มนั้นสูสีกันอย่างมากครับผม เรานำอยู่แค่สองตัวครับ นะครับเรานำอยู่สองตัวฮะแต่คู่ต่อสู้นั้นยืนดีมากๆครับ ยืนโซนดีมากๆครับตอนนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบแล้วครับผม ดูเหมือนจะเป็นเข้าข้างเรานะทุกคนช่วงท้ายในโชคจะเข้าข้างครับ เพื่อนร่วมแรงร่วมใจกันแต่เรานี่สิครับจะแตกหรือเปล่า โอ้โห ลุ้นกันจนถึงนาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียว นี่ครับโอ้ยตัวนี้นี่ตาตายอยู่แล้วครับหนีฮะแล้วผมตามอีกแล้วครับผมโดนลุมฮะโอ้โหนี่ครับ โดนลุมครับยิงหน้ายิงหลังเลยครับผม ยังไงครับ ตรงนั้นอีกนิดเดียวครับทุกคน อีกนิดเดียวครับเรียบร้อยผมก็ได้ครับไทสเลเยอร์มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้สกอร์เป็นยี่สิบสองแล้วนะครับศัตรูนั้นสิบเจ็ดนะฮะ แล้วรู้สึกว่าศัตรูจะถอดใจหรือเปล่าครับไม่ยอมลงตัวอารมณ์มาแล้วครับผมเป็นสามผู้เล่นแล้วครับอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับได้ triple kill โอ้โหเฟนเลียในแก้เกมให้ผมได้เป็นอย่างดีครับถือว่าแก้หน้าได้เลยครับแล้วตัวนี้ยังไงครับ อีกนิดเดียวครับ โอ้โห แล้วเลือดผมเหลือน้อยเหลือเกินครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับแตกฮะ แล้วตอนนี้สกอร์ครับเบียดขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โห นะครับ เพิ่งมารู้ตัวตอนสายแต่ก็แก้เกมได้อย่างดีครับลักษณะนี้ก็ เล่นกันอย่างเมามันครับดุเดือด ตอนนี้มาลุ้นเพื่อนครับโอ้โหแล้วเพื่อนแตกไปอีกหนึ่งครับ ยังไงล่ะครับผมตอนนี้ยี่สิบแล้ว นะครับคู่ต่อสู้นั้นได้ได้คะแนนเพิ่มมาเป็นยี่สิบแล้วครับไล่ตามมาเบียดเบียดเลยครับ โอ้โห แต่อีกหนึ่งตัวทุกคน ยี่สิบสองครับต่อยี่สิบสาม โอ้โหนี่มันมีโอกาสแพ้สูงมากนะทุกคนเพราะว่าผู้เล่นของเราผู้เล่นยังสูสีอยู่ครับ สี่ต่อสามครับ เพียงแต่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับไอ้ตัวนู้นโอ้โหเพื่อนเรานิดเดียว อ้าวแล้วเกมจบลง ยังไงฮะ อ้าวยังไม่จบอ้าวเห็นนิ่งนึกว่าจบลงแล้วครับผมยังไม่จบฮะ โอ้โหยี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่เท่า นึกว่ายี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้าทุกคนไม่ได้ดูสกอร์ ยี่สิบสี่เท่าครับ และจังหวะนี้ครับคู่ต่อสู้บุกหนัก นะครับ คู่ต่อสู้นั้นเหลือสามครับตัวละโอ้โห เมื่อกี้เห็นเพื่อนกำลังจะตะอ้าวชนะครับผม โอ้โห ก็เลยได้ว่าลุ้นกันถึงนาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็พลิกมาเอาชนะจนได้ครับนี่แหละครับผมเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับถ้าเราเล่นใจร้อนเกินไปดื้อเกินไปครับทำให้รูปเกมเสีย โอเคครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับการเล่นสนุกสนุก บ๊ายบาย สวัสดีครับผม